สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินฟรีนะครับเป็นการหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับจากแอปหาเงินฟรีนะครับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่รับชมวิดีโอนี้อยู่แล้วก็สนใจในการหาเงินฟรีนะครับหาเงินเข้าสู่บัญชีของ True Money Wallet นะครับวันนี้ผมมีแอปหาเงินนะครับเป็นแอปหาเงินฟรีจากการเล่นเกมนะครับแต่ว่ามันเป็นกิจกรรมนะครับของทางแอปพลิเคชันนะครับที่เขาได้จัดเอาไว้มานั่นเองเนาะ ถ้าเราอยากหาเงินถ้าเราอยากได้เงินจากกิจกรรมของเขาเราก็ต้องทำกิจกรรมที่เขาได้ บอกแล้วก็เงื่อนไขที่เขากำหนดไว้นั่นเองทุกคนนะก็วันนี้ผมก็จะลองนะถอนเงินนะครับอยู่ที่ 1,300 บาทนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่านะครับ เงินนะครับจะเข้าไวเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับปกติก็จะเข้าไวมากนะไม่ถึง1นาทีเงินก็เข้ามานะครับผมนะประมาณไม่กี่วินาทีเงินก็เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ โอเคทุกคนนะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรานะไปถอนเงินกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับแอปพลิเคชันนะครับในการที่เราจะเล่นเกมแล้วก็หาเงินหรือทำเงินจากกิจกรรมของเกม PiggyGo นะครับก็เป็นแอป PiggyGo เนาะแอปนี้นะครับก็คือเป็นแอปเกม ที่มาจากค่ายของ Forever 9 Game นะครับเป็นแอปหนึ่งนะที่ผมได้รีวิวค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับในส่วนของปี 2022 นะเพราะว่า ตั้งแต่ผมได้รู้กิจกรรมนี้นะครับตั้งแต่ปี 2021 ตอนเดือนธันวาคมนะครับผมก็ติดตามตลอดมานะครับแล้วก็ จากค่ายนี้นะผมนะเขาได้จ่ายเงินจริงแล้วก็จ่ายเงินเร็วมากทุกคนนะก็ผมนับได้ทำเงินจากแอปพลิเคชันนี้นับก็หลายหมื่นแล้วทุกคนนะหลายหมื่นบาททุกคนนะจากแอปพลิเคชันนี้ตั้งแต่ปี 2022 นะครับเป็นต้นมาเนาะก็ทุกคนนะวันนี้นะครับเราก็จะทำการถอนเงินกันอีกแล้วทุกคนนะ ก็มาจากกิจกรรมที่เขาได้จัดเอาไว้นะผมจะลองถอนเงิน 1,300 บาทเนาะแอปนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่10 ล้านครั้งด้วยกันนะครับประเภทของคนที่จะเล่นแอปนี้ก็คือ 7 ขวบขึ้นไปนะครับแล้วก็ รีวิวได้มาอยู่ที่ 4.5 ดาวด้วยกันเนาะเต็ม 5 ดาวได้ 4.5 ดาวก็ถือว่าสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นคะแนนของรีวิวนะครับผมตรงนี้นะก็มีการอันนี้คือส่วนใหญ่ก็คือเขาคอมเมนต์เขาให้คะแนนเกี่ยวกับ การเล่นเกมของเขามากกว่านะครับตรงนี้นะ อันนี้ก็รางวัลนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับ อันนี้คือการเติมเงินเนาะแต่นะครับเรานะจะเล่นโดยที่ว่าเราไม่ต้องเสียเงินก็คือว่าเราจะไม่เติมเงินนะเราจะเล่นเป็นสายฟรีนั่นเองทุกคนนะถ้าเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับแอปนี้เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android แต่ว่าในส่วนของกิจกรรมของแอปพลิเคชันนี้นะครับสามารถที่จะทำได้แค่ Android เท่านั้นเองครับเมื่อเราดาวน์โหลดเข้ามาแล้วเราเปิดแอปเข้ามาก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับให้เรานับเลือกล็อกอินนะครับผ่านบัญชีของ Facebook นะครับอันนี้เนาะห้ามล็อกอินผ่าน Guest Login นะครับห้ามเนาะไม่ต้องเนาะให้ล็อกอินผ่าน Facebook นะครับให้เรากดล็อกอินเลยนะครับ จากนั้นก็เขาก็เชื่อมต่อบัญชีของเรากับ บัญชี Facebook ของเรากับตัวเกม Piggy Go นะครับ ตรงนี้ให้เรารอสักครู่นะเพื่อให้ระบบนะทำการเชื่อมต่อแล้วก็ดาวน์โหลดทรัพยากรตัวเกม แล้วก็ของกิจกรรมต่างๆนะเห็นไหมมันจะขึ้น 0% 13% 9% ตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องรีบนะให้มันขึ้นเต็มก่อนนะครับ เราค่อยมานะครับ มากดนะ ถ้ามันขึ้นเครือข่ายขัดข้องนะเราก็รอแบบนี้เองนะไม่ต้องทำอะไรทุกคนนะ เดี๋ยวมันก็มาเองทุกคนนะปกติของเขานั่นเองเนาะ อันนี้คือเป็นแบนเนอร์เนาะแบนเนอร์ฉลองวันแม่ เป็นกิจกรรมของ การเติมเงินอันนี้เนาะเราไม่ต้องเล่นเนาะเราปิดไปเลย เพราะว่าเราจะหาเงินนะครับ อันนี้ก็เติมเงินเหมือนกันเนาะปิดไปทุกคนนะไม่ต้องกดนะ อันนี้ก็ปิดไปเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ปิดไปเหมือนกันทุกคนนะ อันนี้ก็ปิดไปเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ปิดไปเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ปิดไปเหมือนกันเนาะให้เรามากดแค่กิจกรรมนี้เท่านั้นเองนะครับ กิจกรรมมีชื่อว่าเชิญเพื่อนรับคะแนนสะสมมาหาเงินด้วยกันเถอะ แล้วก็ไปเข้าร่วมนะครับ ตรงนี้นะ ก็ปิดก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่า บางคนไม่มีเนาะกิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมอันนี้นั่นเองเนาะเป็นซองสีเขียวนะครับ บางคนไม่มีเพราะว่าบางคนเพิ่งสมัครมาใหม่ ถ้าใครเป็น user ใหม่ ใครที่เพิ่งสมัครมาใหม่ ให้เรามาที่เมนูอันนี้นะครับ แล้วก็นะครับให้ดูว่าตอนนี้เราอยู่ใน ด่านที่เท่าไหร่นะครับ ผมอยู่ด่านที่ 101 นะ ให้ทุกคนอัปเกรดด่านของตัวเองให้ขึ้นเป็นเลเวล 10 นะครับ ให้ขึ้นถึงด่าน 10 ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะ ก็ ถ้าใครขึ้นอันดับไอ้ด่าน 10 ขึ้นไปเนาะคุณจะมีในส่วนของซองสีเขียวแบบผมอันนี้นั่นเองเนาะโอเค น่าจะโอเคกันทุกคนเนาะเมื่อก่อนตอนต้นปี 2022 คือเดือนมกราคมนะ เราแค่เล่นแค่ด่าน2นะครับ ไอ้ด่าน2กับด่าน5เนาะเขาก็จะมี ในส่วนของซองสีเขียวแล้วทุกคนนะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยระบบเขาอัปเดตใหม่เนาะให้เล่นจนถึงซองที่ไม่ใช่ด่านที่ 10 นะ ถึงจะมีซองสีเขียวนะครับ โอเค เราก็มาอัปเกรดนะในส่วนของด่านของเราด้วยการทอดลูกเต๋านะครับ แล้วก็สะสมเหรียญตรงนี้นะ ผมมีอยู่ที่ 22 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งนะครับยังไม่พอต่อการที่ผมจะทำการอัปเกรดนะในส่วนของ สิ่งก่อสร้างของผมนะ ตรงนี้นะมันจะมีอยู่ 4-5 อันด้วยกันนะครับ ซึ่งมันกำลังถูกโจมตีอยู่นะครับ โอเค ผมจะไปหาคะแนนก่อนไม่ใช่หาเหรียญก่อนนะครับ ก็กดทอดลูกเต๋าไปแบบนี้ทุกคนนะ ให้เราสังเกตด้วยว่านะครับ ถ้ามันขึ้นแฮมเบอร์เกอร์แสดงว่าตัวละครของเราหิวอยู่ แล้วก็ไปที่ตัวฟ้าแลบตรงนี้กดเข้าไป จากนั้นให้เรากดคำว่าฟรีนะครับ เขาก็จะกินเบอร์เกอร์ไปนะครับ แล้วก็ไปให้ตัวอื่นต่ออันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้ามันหมดไปเราก็สามารถที่จะให้ด้วยการกดตรงนี้ทุกคนนะ แต่ว่าต้องแลกด้วยการรับชมวิดีโอโฆษณา 1 วิดีโอด้วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปรับชมวิดีโอโฆษณากันก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็รับชมแล้วก็นับถอยหลังอีก 4 นาทีให้ 5 นาทีนะเราถึงจะมากดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ให้แฮมเบอร์เกอร์เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ ผมจะเลือกตัวละครเดิมนะครับที่ เป็นตัวนี้นะครับโอเคแล้วก็ออกไปแล้วก็จากนั้นก็เล่นต่อนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็จะกดค้างต่อนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้กดค้างลืมไปทุกคนนะให้มันนะครับกดค้างไปมันก็จะเล่นเองนะครับตรงนี้ก็ได้ในส่วนของเกราะป้องกันมาอีก4อันด้วยกันเนาะเขาจะป้องกันเมืองของเรานะไม่ให้ถูกโจมตีนั่นเองทุกคนนะตอนนี้ก็เหรียญของผมก็มีประมาณ58ล้านเหรียญแล้วทุกคนนะตอนนี้ก็ มารับของฟรีทุกคนนะอันนี้ก็คือเป็นรับของฟรีนะครับโอ้โหน่าจะได้เหรียญค่อนข้างที่จะเยอะมากทุกคนนะในส่วนของด่านนี้นั่นเองทุกคนนะครับโอเคเรามาดูกันเลยว่า ผมจะได้อัปเกรดหรือเปล่านะครับในส่วนของครั้งนี้นะครับโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวผมก็จะทำการถอนเงินให้ดูเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมขอเล่นเกมเพื่อสอนก่อนว่าเราต้องอัปเกรดแล้วไม่ก็คือต้องผ่านด่านถึงด่าน10ก่อนเราถึงจะมีในส่วนของซองสีเขียวเอาไว้ร่วมกิจกรรมหาเงินฟรีนะครับแล้วก็มาดูกันว่าผมจะถอนเงินแล้วก็เงินเข้าไวเหมือนเดิมหรือเปล่าใช้เวลาประมาณ ไม่ถึง1นาทีเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนั้นน่าจะเพียงพอแล้วต่อการอัปเกรดสิ่งก่อสร้างของเรานะครับโอเคเราก็จะไปอัปเกรดสิ่งก่อสร้างนะครับอันนี้ก็คือกดรับธัญพืชเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่สิ่งก่อสร้างนะแล้วก็กดซ่อมเลยทุกคนนะซ่อมแซมนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนาะ กดซ่อมแซมหมดเลยนะอันนี้ก็เหรียญไม่พอทุกคนไม่เป็นไรเนาะอันนี้ก็ได้อันใหม่ทุกคนนะมันครบไป5ดาวใช่ไหมถ้าครบไป5ดาวก็แสดงว่าภารกิจเสร็จสิ้นแล้วก็มาซ่อมให้ครบ5ดาวอีก3อันนะระบบก็จะทำการนะครับด่านของเราก็จะขึ้นเป็นด่านใหม่ก็คือเป็นด่าน102นั่นเองทุกคนนะครับโอเคเมื่อเรานะครับมีซองสีเขียวแล้วเล่นจนถึงเกาะที่10แล้ว เราก็มาที่ซองสีเขียวนะครับตรงนี้เลยนะ กดเข้าไปทุกคนนะครับจากนั้นก็คุณจะเห็นนะครับช่องนี้นะครับเขาได้เขียนว่ากรอก UID ของเพื่อนที่เชิญคุณเพื่อช่วยให้เขาได้รับรางวัลนะครับเราก็ใส่รหัสแรกรางวัลตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงไปแล้วก็กด ยืนยันตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะคุณก็นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการใส่รหัสเชิญนะครับของคนที่เชิญของเรานั่นเองทุกคนนะตอนนี้ผมได้เชิญไปแล้ว275คนก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ใส่รหัสเชิญของผมนะครับ11348358ขอบคุณทุกคนมากเนาะถ้ามีของเพื่อนใส่ของเพื่อนก่อนนะครับผมอยากจะบอกว่าในส่วนของกิจกรรมนี้เราเล่นคนเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถถอนเงินได้เราต้องเชิญคนมาเล่นหรือเชิญคนมา ใส่รหัสเชิญของเรานะครับหรือเชิญคนมาดาวน์โหลดแอปที่มีชื่อว่า PigiGo แล้วก็ให้เขาใส่รหัสเชิญของเรานะครับเราถึงจะได้รับแต้มเข้ามาเนาะเราเชิญคนนะครับเข้ามานะครับ1คนนะเราจะได้รับนะครับคะแนนเข้ามานะประมาณ500คะแนนถ้าเขาเล่นจนถึงเลเวล5นะครับไอเลเวล2นะ และถ้าเขาเล่นนะครับจนถึงเลเวล10นะเราจะได้รับอยู่อีกประมาณ200 คะแนน แล้วก็ถ้าเขาเล่นจนถึงเลเวล20เราก็รับไปเลยรับ400 คะแนน ถ้าเขาเล่นจนถึงเลเวล30แล้วครับเราก็จะได้รับอยู่ที่ 1,000 คะแนนด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้คือเป็นคะแนนที่เราจะได้รับมา แล้วก็ยังมีคะแนนอีกจากการที่เราทำภารกิจตรงนี้เนาะ ซึ่งผมทำสำเร็จแล้วก็คือเป็นการเชิญ 100 คนด้วยกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เหมือนกัน แต่ว่านะครับมันบั๊กเนาะที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์อีกทุกคนนะมันบั๊กเนาะผมเมื่อก่อนได้รับรางวัลจริง แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยไม่ได้รับรางวัลก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะกดถอนได้ตรงนี้นั่นเองเนาะก็ไม่ต้องไปสนใจตรงนี้นะครับ เรามาสนใจตรงนี้ดีกว่านะครับผมนะ เราสามารถที่จะ รับคะแนนฟรีนะครับ วันละ 50 คะแนนด้วยจากการที่เรากดแชร์นะครับ ไปยัง Facebook หรือไปยังแชทนะครับ ก็ได้ไปนะครับประมาณ 5 คะแนนด้วยกัน แล้วก็ได้รับลูกเต๋าไป 2 ครั้งด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะถอนนะครับอยู่ที่1,300 บาทนะก็คือเป็นการถอนทั้งหมดนะครับ นี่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 แล้วก็อันนี้ด้วยกันนะครับ อันนี้คือประวัติการถอนเงินนะผมเคยถอนไปแล้วนะครับ อันนี้เนาะประมาณ300 600 แล้วก็ 300นับก็ประมาณ 1,200 บาทนะแล้วก็ 1,800 บาท 2,000 บาทแล้วทุกคนนะ ที่ผมได้ถอนมา 2,000 บาทแล้ววันนี้ก็จะถอนอีก 1,300 บาทนะครับ ก็จะกลายเป็นนะครับ 3,300 บาทจากแอปพลิเคชันนี้นะครับ ที่ผมได้ ร่วมกิจกรรมของเขานะครับ โอเค กดที่ 600 บาทก่อนดีกว่านะครับ กดที่พี่ใหญ่ก่อนเลยดีกว่าเนาะ แล้วก็ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับ กดถอนไปเลยทุกคนนะครับ อันนี้ผมก็ Copy ก่อนเพราะว่าผมจะถอนไปหลายครั้งเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลานะครับ แล้วก็กดยืนยันไปนะครับ แล้วก็กดยืนยันไปเลย แล้วก็เรามาดูกันนะครับ ตรงนี้นะว่ามียอดเงินเข้ามาหรือเปล่านะครับจำนวนอยู่ที่600 บาทนะครับ ทุกคนนะเข้ามาแล้วทุกคนนะ600 บาทนะครับแล้วก็ถอนอีก300 บาทนะครับ โอเค แล้วก็กดถอนเงินไปนะครับ โอเค แล้วก็กด ดูต่อนะครับว่ามียอดเงิน เข้ามาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ9วินาทีทุกคนนะก็เงินเข้ามาทุกคนนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมทุกคนนะกดตกลงไปแล้วก็กดถอนเงินไปนะครับ โอเค แล้วก็ไปดูกันต่อนะครับ เมื่อกี้600บวก300ก็เป็น900 900บวกกับ200ก็เป็น 1,100 บาทเนาะแล้วก็อันนี้นะครับ120นะ1,200แล้วก็อันนี้นะครับก็คืออยู่ที่60 บาทนะครับผม 1,200 ก็เป็น 1,320 แล้วก็บวกกับ 60 นะครับก็เป็น 80 ไอ้ไม่ใช่ทุกคนนะผมคำนวณผิดหรือเปล่าใช่ทุกคนนะ เมื่อกี้ 1,100 บาทแล้วก็บวกกับ120ทุกคนนะแล้วก็บวกกับ60แล้วก็บวกกับ20นะครับ ก็เป็น0 0แล้วก็เป็น4นะครับไม่ใช่เป็น0นะ แล้วก็เป็น3ทุกคน1,300 บาทเนาะโอเคแล้วก็จะถอนยอดที่เหลือนะครับ อันนี้60นะเราก็ต้องถอน2ครั้งด้วยกันนะครับเงินถึง มันถึงจะ เพียงพอนะครับตรงนี้นะเรา ถึงสามารถที่จะถอนเงินครบนะครับ 1,300 บาทนั่นเองนะครับผมนะโอเคแล้วก็ดูนะ ดูว่าเงินเข้ามาหรือยังนั่นเองเงินเข้ามาแล้วทุกคนนะ60 บาท2ครั้งนั่นเองนะครับผม โอเคแล้วก็ถอนอีกอันนี้นะครับ ถอนอีกทุกคน แล้วก็ถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็กด แคปหน้าจอก่อนเดี๋ยวมันหายนะยอดนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่30 บาทบวกกับ30ก็เป็น60 บาทนะครับทุกคนนะอันนี้นะก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ยังไม่เข้ามาทุกคนนะ บันทึกการถอนล้มเหลวทุกคนนะยอดแรกอันนี้นะครับล้มเหลวนะมีการโอน คืนนะครับคะแนนโอนเข้ามาคืนนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ30 บาทเมื่อกี้ยังไม่เข้ามาตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ True Money Wallet นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวผมขอออกแป๊บนึงแล้วก็เข้าใหม่ทุกคนเผื่อว่ามันบั๊กนั่นเองทุกคนนะเมื่อกี้นะมันเข้ามาแล้วหนึ่งยอดนะครับ ก็ถอนใหม่นะครับแล้วก็กดถอนใหม่เลยนะครับผม โอเคนะครับแล้วก็รอสักครู่หนึ่ง แล้วก็ดูกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะปกติมันต้องเข้ามาเนาะ แต่อันนี้นะครับมันล้มเหลวเหมือนเดิมเนาะแสดงว่านะครับในส่วนของ30นะครับมันไม่สามารถถอนได้อ้อ ลืมไปดูแป๊บหนึ่งนะมันเต็มหรือเปล่า แป๊บหนึ่งทุกคนผมลืมดูนะตรงนี้นั่นเองเนาะ ตรงนี้ก็คือว่า ครบพอดีนะครับ ครบ100พอดีนะครับก็คือว่า มันครบแล้วนั่นเองเนาะอันนี้คือ48นะครับอันนี้ก็3นะครับก็คือเหลืออีก2นะ ส่วนอันนี้ล่ะเดี๋ยวเราลองถอนเงินที่ อันนี้อยู่เท่าไหร่อันนี้คือ400/400ทุกคน เดี๋ยวผมจะลองก่อนนะหรือไม่ก็จะลองออกจากแอปก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่ทุกคนนะ ลองใหม่ทุกคน ลองถอนอีกครั้งหนึ่งว่ามัน2ยอดนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับล้มเหลวหมดเลยทุกคนนะถ้าแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับออกจากแอปก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่นะครับ โอเคทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็เข้ามาแอปใหม่เมื่อกี้ก็ออกจากแอปใหม่แล้วก็เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็จะถอนเงินไปนะครับ0980182023นะครับ โอเคแล้วก็กดไปนะครับกดถอนไปเลย แล้วก็ไปที่บันทึกการถอนนะดูว่า ทุกคนนะครับมันล้มเหลวจริงด้วยทุกคนนะแสดงว่านะครับ ที่เหลือนะครับตรงนี้ครับผมนะครับผมมันไม่สามารถที่จะถอนเงินได้นะตอนนี้เนาะก็แสดงว่ามันมีปัญหาอยู่นะตอนนี้นะเวลาตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนเนาะเที่ยงคืน18 นาทีนะครับที่ผมได้ทำการถอนไปเมื่อกี้แล้วก็มันขึ้นคำว่าล้มเหลวนั่นเองทุกคนนะก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมก็น่าจะติดต่อแอดมินไปอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะก็สำหรับนะครับในส่วนของ แอปพลิเคชันนี้นะครับผมนะผมมีเพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวผมจะลองถอนอีกครั้งหนึ่งนะครับล้มเหลวหรือเปล่ากำลังชำระเงินลืมเลย มันขึ้นล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งทุกคนนั่นแหละว่าคะแนนนะมันถูกโอนเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมารับชมกันนะครับพรุ่งนี้นะว่านะครับการถอนเงินในส่วนที่เหลือนะมันจะได้รับหรือเปล่าในส่วนของ30 บาทแล้วก็10 บาทเนาะส่วนที่เป็น600 300 200นะครับรวมเป็นทั้งหมดอยู่ที่ 1,100 บาทแล้วก็บวก120นะครับแล้วก็บวก30 บาทเนาะก็เป็น 1,250 บาทเนาะไม่ครบอีก50 บาทเนาะในส่วนของวิดีโอนี้ที่ผมตั้งชื่อคลิปว่า 1,300 บาทนะครับผมนะก็ไม่เป็นไรเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ True Money Wallet กันเลยดีกว่านะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็เปิดในส่วนของ True Money Wallet แล้วนะครับก็มาที่ตรงนี้นะครับโอเคทุกคนนะเงินเข้ามาทุกคนนะนี่ทุกคนนะ600 บาท300 บาทแล้วก็200 บาท60 บาทแล้วก็60 บาทเนาะวันที่4ทุกคนนะก็เงินเข้ามาจริงนะครับก็ประมาณนี้เนาะในส่วนของวิดีโอนี้เนาะก็ใครที่ชื่นชอบนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะมาแจกซองอั่งเปาทุกคนนะเร็วๆนี้นะครับผมนะฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะในส่วนของการรับอั่งเปาแล้วก็รับชมวิดีโอเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ